คืออะไรครับเนี่ย มันคืออะไรครับเนี่ย มันคืออะไร ลึกเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ค่ายดีขึ้นเจ็ดสิบหกครับ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด ไม่นิ่งครับ จะเป็นโลหะหรือเปล่าเราไม่รู้ครับว่ามันคืออะไร สังกะสีบอนี้ อ้าวลองเข้าไปดูกัน ว่ามันเป็นอันหยัง มันคืออันหยังหนอบัดนี้ สั่นแรงสั่นแรง สั่นแรงครับสั่นแรง สั่นแรงจ้า นี่เรียกว่าสั่นสู้ครับ สั่นสู้ครับสั่นสู้ สั่นสู้จะเอาขึ้นยังไงครับ ศอกหนึ่งแล้วนะครับ อ้าวไว้ติดตามก่อนต่อไปครับว่ามันคืออะไร